สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะก็เป็นมื้อวันที่ 20 มิถุนายน พ.ศ. 2566 ค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะ แม่หมูก็จะพามาติดตามรับชมแนวทาง ปู่ 578 เนาะค่ะ ปู่ว่าผู้ใหญ่ใจดีให้แนวทางมาแล้วค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะ ก็มาเบิ่งกันเนาะค่ะว่าปู่จะได้แนวทางมาตัวใดเนาะค่ะ มารับชมรับฟังไปนำกันค่ะ
นมัสการครับปู่
ค่ะ กราบนมัสการเจ้าค่ะ
ครับผม มาครบบนนะครับผม ครับ ปู่บ่รีรอพี่น้อง เขียนให้เลย 714 5 8 9 0 นะครับผม
71
71
75
75
70
ครับปู่
77 มีเท่านี้
สี่คู่
วิ่ง 7 บน
วิ่ง 7 บน นิมิตไปปู่
นี่แหละ มันได้ตั้งแต่ 1 เดือน
7
7 เพราะว่า 7 มันจะมา มาครบบนมันมี 7 บาดนี้
ครับปู่ มาครบบนมี 7 นี่บ่ปู่
7 4 ก็บ่ได้ 2 กับ 2 เป็น 4 หลักหน่วยบวกกัน
ครับ
บาดนี้ 3 ไปคูณหลักหมื่น 3 6 18 8 ก็บ่มี
ครับ
บาดนี้ 7 บวก 2 ก็เป็น 9 ก็บ่มี 7
ครับ
คูณบวก 2 หลักหน่วย 9 บ่มี
ครับ
9 บ่มี 8 บ่มี 4 บ่มี มันเหลือ 71 75 70
ครับ เหลือ 71 75 70
คันเบิ้ลก็เบิ้ลก็ 77
เบิ้ลคือเบิ้ล 77 นิมิตดีบ่ปู่ ฝันดีบ่
บ่ทันฝันหยัง
ทันฝันหยังเลย เอาใกล้ๆ พุ่นน่ะเนาะปู่เนาะ เพิ่นจะมาบอกอีกบ่คืองวดที่แล้วเนี่ย
มิดๆ อยู่ บ่ทันได้
มิดๆ อยู่ติปู่ เอาที่ปู่ให้บอกที่ส่งให้ผมนี่คือชุดนี้แม่นบ่ปู่
ฮะ
ที่ปู่ส่งให้ผมอ่ะ
ก็ส่งให้
ที่ว่ามาแล้วอ่ะ
อันนั้นมันเป็นเลขเขาว่า 1 สิมาล่าง เพิ่นว่าคือเขาว่า แต่ว่าถ้ารอเลขเจาะ นั่นล่ะเพิ่นบอก
เพิ่นว่ารอเลขเจาะ
เออ รอเลขเจาะตาเพิ่นบอกจังซี่
ครับ แต่ว่าที่เพิ่นให้มาคือ 1
ท่านได้
1 จะมาล่าง
เออ ท่านล่างบ่ทันได้มา
แต่ว่าเพิ่นว่า 1 จะมาล่างท่านผู้ชม แต่ว่ารอเพิ่นเจาะเนาะปู่เนาะ
รอเลขเจาะ
รอเลขเจาะ
สองหาง
สองหาง
เจาะล่างอย่างเดียว
ครับ นี่ท่านผู้ชมนะครับเนาะ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ปู่ว่าปู่ส่งไปให้บ่าวเฒ่านะครับเนาะ ครับ เพิ่นว่า 1 จะมาล่าง แต่ว่ารอเพิ่นเจาะก่อนเนาะปู่เนาะ เพิ่นว่าจะเจาะให้สองคู่คือเก่าบ่
ฮะ
เพิ่นว่าจะเจาะให้สองคู่คือเก่า
ก็
จักคู่ปู เพิ่นว่าสองคู่บ่
ให้มาก็สิสองคู่คือเก่านั่นล่ะ
สองคู่คือเก่า แต่ว่าเพิ่นคุยกับปูนี่เพิ่นว่า 1 นี่อาจจะมาล่าง
บ่ทันได้ฟันมาให้คัน
ครับ
เพราะว่าคันเอาไปซื้อก็ต้องเอาไปซื้อแบบมันแน่นอนโลด
ครับ
แนวเอาไปมันนอนจำๆ มันบ่ถืกมันเสียเงิน
ครับ เน้นคู่ใดอะปูชุดบนเนี่ย
เลขน่ะมันเด่นอยู่ในล็อกน่ะ 71 อ่ะ
ครับ สีแดงปู เด่นในล็อกเลย โอ้ 71
กำลังวันมัน 10
ครับ
มันก็ได้เด่นสองหางนี่
เด่นสองหาง
มาหันกำลังวัน 21 มันก็ออก 72 อ่ะดิ
ครับ
กำลังวันเสาร์ 10
ครับ
นี่ คันไปติด 7 ไปติดกับ 1 กับ 0
ครับ เห็ดออกบ่ปูนี่ปู เห็ดออกบ่เห็ด ทันได้ออกบ่ปู
บ่มี
บ่มี
ออกทางอื่น
<laughs>
มันจะยุ่งแล้ว
มีแต่ยุ่ง แม่นยุ่งหลายปู
ยุ่งหลาย
ยุ่งหลาย ชุดบนนี่เลยเนาะปูเนาะ
เออ
มาครบบนพี่น้อง แคปหน้าจอ
มาครบบน 71 45890
ครับ
จับ 7 เลย
4 บ่มีบ่ปู
มันเด้ มันบ่มี 4 7 4 บ่ได้ 2 บวก 2 หลักหน่วยบวกหลักหน่วย
หลักหน่วยบวกหลักหน่วยเป็น 4 2 บวก 2 เป็น 4 ไม่มี 4
งวดก่อนก็แม่นหยังล่ะ บวกหลักหน่วย 3 บวก 3 อะ เป็น 6 ก็บ่มี 6 น่ะ
ครับ งวดก่อน
บ่มี 4
งวดก่อนออก
7 บวก 2 ก็เป็น 9 บ่มี 9 มันก็เหลือเท่านี้
งวดก่อนก็ 2 บวก 2 บ่มี 4
ยืนตัวเดียว ยืน 7 เนี่ย
ครับ
ยืน 7 เนี่ย
ครับ บนให้เน้น 7 ยืน 7
เลขงวดก่อนมันเอา 9 บวกหลัก 10 บน 9 บวก 7 เป็น 15
ครับ
5 9 บวก 7 เป็น 15 5 แล้วก็ 6
ครับ
5 6 7 มันก็มา
ครับปู
9 บวก
ครับ
9 บวก 7 เป็น 16 งวดก่อนเนี่ย
ครับ
6 แล้วก็ 7
ครับผม
มันบ่ได้แม่น 5 9 บวก 7 นั่นเป็น 16 6 แล้วก็ 7 เดินแต้มออกก็
ครับ
7 มันได้ 9 บวกหลัก 10 บนนี่วะนี่
ครับปู
9 บวก 7 มันก็เป็น 16 6 แล้วก็ 7 นี่สองตัวมาบน
ครับ ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นว่า 1 มันบ่ปู แต่ว่ารอเพิ่นเจาะ
รอ รอ ยังหลายมื้ออยู่
ยังอีกหลายวันเพิ่นว่า ล่างจะมา 1 เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นคุยกับปูครับ บ่าวเฒ่าจังว่าปูจังว่าไลน์ไปบอกบ่าวเฒ่า แต่ว่าปูเลยว่าชุดนี้นะครับเนาะ ครับ เพิ่นว่ารอเพิ่นเจาะให้ก่อนสองคู่เนาะปูเนาะ ครับ
ที่ให้ไปมันก็มีตัวนี้
ครับ
ในคลิปนี่ ครับ 73 บ่ได้
บ่มี 73 บ่ได้ บ่มี 73 บนชุดนี้เล่นมาปูบนเนี่ย บนคือว่าบ่เปลี่ยนแม่นบ่ปู่ชุดบนเนี่ย
ฮะ
เปลี่ยนบ่ชุดบนเนี่ย บ่เปลี่ยนแม่นบ่
ก็ซุมนี่ล่ะ เพราะว่าเด่นมันก็เด่นให้ เพราะว่า 73 มันบ่มี
73 ไม่มี
มันมีสี่หางนี่ เด่น 7 บนน่ะ
ครับ
นี่มันมี 3 บ่ซั่นนี่
ครับ บ่มีปู่ บ่มี
นั่น
ครับ บ่มี 3
งวดก่อนก็มาครบบนกับเขา
ครับ
เลขขาดสองตัว
ครับ
มันเนี่ยมันบ่มี 3 เนี่ย
บ่มี 3 นะปู่เนาะ ครับ เอาท่านผู้ชม ครับ ผู้ใหญ่ใจดีเนาะพี่น้อง ปู่ว่า เพิ่นว่าล่างมี 1 แต่ว่าปู่เพิ่นยังทันได้จับคู่ให้ได้ท่านผู้ชมเด้อ กับรอเพิ่นเจาะก่อนสองคู่ ครับ จะมาฟัง แต่ว่านี่เป็นชุดมาครบบนนะครับ ชุดมาครบบน 71 70 75 77 นะครับเนาะ ครับ
งวดก่อนก็ให้ไป 71 ก็บ่ออก
ไปออก 72 เนาะปู่เนาะ ออก 72
72 วันนี้
ครับ โอ้
มันจะตีก้นมาเลี้ยงเนาะ
แม่นปู่นี่ 71 70 นี่
ตีก้น
ครับ มันเคยมานำก้น
งวดนั้นให้ 72 ก็บ่ออก ครับ มันออกนำก้น
ครับ
งวดใหม่ 71 บ่ออก ไปออก 72 ตัวเก่า งวดนี้อัน
ครับ
71 ระวังนี่ มันเลขดังได้ 71 เข้ากับอายุของพระเจ้าแผ่นดินเด้
ครับผม เพิ่นว่านี่เลยบ่ปู่ เพิ่นว่า ล่างนี่จะเป็น ล่างจะมี 1 มันบ่ปู่
ล่างนั่นบ่ทันได้ลงตัวดอก เพิ่นเข้าๆ ไว้ซื่อๆ
ครับ เข้าๆ คือว่ามี 1
ถ้ารอเพิ่นเจาะมาให้ตัวเดียวล่าง
ครับ
ประกบคู่ รอประกบคู่
ครับผม ชุดนี้ 71 70
เพิ่นก็บอกว่า 7 กับ 9 มันสิเดินดี เพิ่นบอกแม่น
ครับ อาการเป็นจังไดปู่ เอฟซีถามว่าอาการเป็นจังได ไข้แน่ไป
ไข้แน่แล้ว ไข้แน่
ไข้แน่แล้ว ท่านผู้ชม ปู่ไข้แน่แล้ว นะครับเนาะ ไข้แน่แล้ว ได้ยินเสียง
ฉันเข้าเป็นเวลา
เป็นเวลา กินยา กินยาตามเวลาตามหมอให้
<laughs>
นะปู่
เออ
เอฟซีได้ยินเสียงปู่แล้ว เอฟซีก็เป็นห่วงหลาย ผมถามว่าปู่เพิ่งออกจากโรงพยาบาล ผมก็ว่า โอ้ ปู่ดูแลสุขภาพดีๆ นะ
บ่ค่อยฉันข้าวนะ ยามเพล
ครับผม
ฉันหมากไม้หมากไรไป มันเข้าบ่ตกท้อง มันก็กระเพาะตะบัดนี่
นั่นแหละปู่ ครับผม นะครับเนาะ ปู่ มาครบบนมี 7 มี 1 มี 4 มี 5 มี 8 มี 9 มี 0 4 ไม่มี 8 ไม่มี
8 กับ 9 บ่มี 4 8 9 เนี่ยมันบ่มี มันเหลือ 1 นะฮะ เหลือ 0
ครับ
คันมันเบิ้ลก็เบิ้ล 77
ครับ เอาแคปหน้าจอท่านผู้ชมครับ ชุดมาครบบนปู่ 578 พี่น้องนะครับเนาะ นี่ครับ จับคู่ให้ 71 70 เป็นตัวเน้น เน้นๆ เลยปู่ว่า 75 77 เป็นชุดรอง ถ้ามาจะเป็นเบิ้ล 77 นะครับ ผู้ใหญ่ใจดี
เป็นลักษณะนี้
จังไดปู่
9 ครับ เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่ง
ครับปู่
อันนี้มาแต่บ่เฮ็ดดอก อดบ่ได้ 9 0
ครับ ครับ
มันออกก่อน 03 แม่นอีหยังวะ
ออกตัวไหนนะปู่ก่อน 03 เอาแต่ 903 ไปเลยก็ได้ปู่ ครับผม
019
ครับ
มาออก 903 แม่นละ
แม่นครับ 019 903
ว่าหันออก
ว่าหันมาปู่
ล่างมันก็ออก
272 ไอ้ออกไอ้ 872
99 เนาะ
99 แม่น
9
ครับ
2 4 5 เอ้ย 6
ครับ
นี่ 903 ล่างออก 99
ครับ
มันเลยมาออก 72 มันบ่มี เลยมันบ่มีเท่านั้น
ครับ บ่มี
มันออก 72 ไป
ครับ
2 มันบ่มี 7
ครับ มีแต่ 2 เอา ท่านผู้ชม
มันมี
ครับ
มี 2 มี 1 มี 5 มี 7
ครับ
มี 6 นี่ ห้าตัวออกนำกัน
งวดไหนปู่ งวดนี้บ่
งวดนี้ละ
ท่านผู้ชม
มาครบบนสูตรหนึ่งก็มีเท่านี้ มานี่อยู่ในนี่มันมี มาครบบนนี่ ตัวนี้บ่มี 2 แม่นบ่ล่ะ
บ่มี 2 ครับ
มี 5
บ่มี 6
บ่มี
ครับ
นั่น เห็นบ่ เห็นบ่นี่ 71 กับ 75 เห็นบ่
71 กับ 75 อ๋อ เอาท่านผู้ชม
เห็นบ่นี่
แคปหน้าจอพี่น้อง
มาครบบน
ชุดบนปู่ครับ ตามนี้นะครับท่านผู้ชมครับ เน้นๆ คือ 71 70 นะครับเนาะ ตัวรอง 75 77 พี่น้อง ครับ วิ่ง 7 บนนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีครับ โทรมาบอกปู่ล่าง 1 นะครับเนาะ 1 เม็ดเดียว
เลขออก
รอเพิ่นเจาะ ท่านผู้ชม รอเพิ่นเจาะมาให้ว่าจะเจาะให้สองคู่
272
ครับ
นี่ เลขออก 272
ครับ
แล้วก็เลยมาออก
เอา พ้อกันคลิปหน้า
สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่หมูก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีรวยๆเฮงๆกันสุขุสุขคนเด้อค่ะ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ